เดี๋ยวแม่หมีมายืน
อ๋อแล้วแม่หมี น้องหมีวันนี้เป็นน้องหมี
ค่ะ
นะครับ
เบอร์หมายเลข1ค่ะน้องหมีนะคะ
หมายเลข1น้องหมีหมายเลข2น้องลือขอเสียงปรบมือหน่อยเลย
มาแล้วมาแล้วนะคะวันนี้มาในชุดสีชมพูนะคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าเลยนะเนี่ย <laughs> นะคะวันนี้คุณลือมาในเป็นคุณแม่ของ ไม่ใช่ค่ะเป็นคุณแม่ของรจนานะคะวันนี้คุณลือเอารจนาพร้อมกับพี่น้องทั้ง6คนมาด้วยนะคะ
โอ
พร้อมกับสังทองค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะได้ดูลูกๆของคุณลือนะคะเป็นพระมเหสีของท้าวสามนนะคะ
้ อ๋อเป็นพระมเหสีนะครับอย่าพูดกลับนะมัน ไม่ได้เลยนะ ต่อไปน้องคนต่อไป พี่ใหญ่สุดในอนุบาล
ค่ะพี่ใหญ่สุดนะคะ
มาใหม่ซะด้วย น้องน้ำน้องน้ำนะขอเสียงปรบมือให้คุณน้ำหน่อย วันนี้คุณครูน้ำแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย ให้คิดไว้ในใจก่อน เดี๋ยวให้อะไรนะ อ๋อ ถอดแมสโชว์ความสวยหน่อย นี่
สวัสดีค่ะวันนี้ครูน้ำแต่งเป็นนางวันทองนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
ลำดับต่อไป อนุบาลหมดหรือยัง
ครูโสภาค่ะ
ครูโสภา
ขอเชิญครูโสภาหน่อยค่ะ
ขอเชิญครูโสภาหน่อย วันนี้แต่งตัวเป็นแม่นายดิว สวยแบบสาวเหนือนะครับ
อยากฟังเสียงครูโสภาไหมคะ
ครับผมอยากฟังคุณโสภาแรปไหม วันนี้คุณโสภาแต่งตัวเป็นนางอะไรครับ
สวัสดีค่ะวันนี้แต่งตัวเกิดอยากแต่งค่ะ เพราะว่าทุกทีไม่เคยแต่งตัวแบบนี้ค่ะเกิดอยากแต่งแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ วันนี้สวยนะครับ
ค่ะ
สวยไม่ปรึกษาใครเลย วันนี้คุณสุภาแต่งตัวเป็นนางลาวทองนะครับ ต่อไปเป็นช่วงชั้นที่
ที่หนึ่งค่ะ
หนึ่ง ช่วงชั้นที่หนึ่ง เอาล่ะไปกับคืนล่ะ
ตอนนี้ให้เวลาคุณครูคิดก่อนว่าจะเป็นอะไรดี
ครับผม ช่วงชั้นที่หนึ่ง อยากเห็นใครก่อนป.1 ถึงป.3 อยากเห็นใครก่อน
ทุกคนบอกอยากเห็นครูทรหมดเลยครูทรไม่ได้อยู่ช่วงชั้นที่หนึ่งลูก
ฮะ
อ่ะครูปอ
ครูปอขอเสียงครูปอหน่อย จริงๆถ้าครูปอป๊อกกระแดกนี่จะตลกมากนะครับ
อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของคุณครูนะคะ
ครับผม อ๋อ
เดี๋ยวให้นางงามแนะนำตัวนะคะ
ช่วงนี้ครูปอโสดซะด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เคยดูหนัง ใครกินแจงหอยอีกอ่ะ
การสลองกับอะไรนะ
การสลองกับ
การสลองกับ
สองปี
สองปีบ
สองปีบนะคะเรียกคุณปอว่าแม่นายสองปีบ
ขอเสียงปรบมือให้ครูปอ มีคนยิ้มเหงือกจะแห้งอยู่แล้ว ต่อไปคุณครูอ้อนแอนขอเสียงปรบมือครับ
มาแล้วนะคะครูอ้อนแอนของเรานะคะมาฟังกันว่าครูอ้อนแอนเป็นตัวละครอะไรนะคะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะคุณครูอ้อนแอนนะคะวันนี้ถ้ามีซองปีบก็ต้องมีอะไรคะ กาสลองนะคะเดี๋ยวคุณครูไปยืนข้างครูปอนะคะ
การสลองกับซองปิบ ต่อไปต่อไป ขอเสียงคุณครูเมรีหน่อย
จากกองเชียร์จากกองเชียร์
มีกองเชียร์ซะด้วย
มีกองเชียร์ด้วยนะคะ
นะครับ วันนี้คุณครูเมรีแต่งตัวเป็น นางอะไรครับ
นางเมรี
นางเมรีนะครับ ในเรื่อง
นาง12
นาง12นะครับคนนี้เองที่ควักตาประดุกนะครับ ลำดับต่อไปลำดับต่อไป ปอ